สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไปโคราชครับ ไปกับเสียวุฒิครับ เจริญพรซาว ไปเอารถแห่ครับ
รถแห่ครับ
วันนี้ แวะแวะมากินอ่า
รถแห่ศิลป์ภูเก้ามาระเบิดเถิดเทิงแถวโนนสัง
ซินพวกเก่า ระเบิดแบบไหน
ระเบิดเถิดเทิง
<laughs> ตุ้ม
แตกทุบแล้วขันบุกถึงแตกเลย
<laughs> ครับ แน่นอนครับ
ว่าฟ้า
มื่อนี้เข้ามากินเอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่ ครับ
ไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ เขาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไปแล้วครับรถจะ ขนเครื่องครับ เดี๋ยวติดตามต่อต่อไปอีกครับ <laughs> ครับผมตอนนี้กำลังขึ้น ผู้ขาดผู้แอน บรรยากาศดีมากทีมงานเจริญพรซาว วุฒิซาวซินครับ <laughs> มันงามเลย เดี๋ยวท้ายวิดีโอมองนี้กัน
สกายวอล์ก
สกายวอล์คผู้แอนนะครับผม ได้แล้วประมาณ นี้ครับ <laughs> โอ้โหว่าจะเกิดเส้นโอ้เลี้ยวไปเห็นวิวเนาะ
จะใช้กระจกไป กำลังติดกระจก
กำลังคิดคิดกระตก ติดกระจกนะครับ นี่เส้นทางสู่ขอนแก่นนะครับ circuit ของเรา เออ มาถึงวัดแล้วครับ โอ้ ซุ้มวัฒนธรรมครับ
เอาไปลงไว้ไทย เอาลงไว้พี่ก็ได้
ศาลาไม้ ครับผม
คือกูจับจากไหนมาจากไหน
ครับ เด็กๆกำลังขนตู้ลง มาเก็บไว้ตรงนี้ครับ ไม่บอกพิกัดครับเดี๋ยวตู้หาย หัวหน้าทีมงานมาแล้วครับ หลังจากไป survey สถานที่
โอเคครับโอเคครับ
ไปไหนครับ
โอเค
โอเคสถานที่
ทางที่กว้างขวางครับ
สถานที่ตกลงครับ <laughs> หนุ่มโฟสคนโสด เอ๊ะ
เป็นนี่ละ
ว่าเรียนอยู่ว่าเห็นเดินขนาดว่าปีพอดี
เอาไป ไปล้อร้านใดในแม่ขอนแก่นแม่
ตามเลย
เบิ่งเรา
โอ้โทรศัพท์ โอเคครับหลังจากที่เรายกตู้ลงแล้วก็สิ เดินทางไปต่อ ซื้อมือถือ ให้เด็กหน่อยมาทำว่าคุยกับผู้สาว เฮ้ยโอเคครับต่อไปครับ ถึงขอนแก่นนะครับ ถึงขอนแก่นเราต้องเปิดซาวด์ที่เป็นขอนแก่นครับ
ถุงเดียว
กาแฟครับ
เร็วเร็วเดี๋ยวคนอื่นได้ยินแล้ว
ครับถึงโคราชแล้วครับไปเซียนรัดครับ เซียนน้ำท่วม <laughs> ครับทุ่งนา อุ้ยยางรอวะรูปนี้วะ เอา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 บีบแต่ด้วย
เขาสิลบเองเราเขาอยากเป็นแค่บ้าน แสนสามคอย เอาหมอลำเวฟก็หลับแล้ว ลำเบียร์
ครับไปเรื่อยๆครับผม ใส่หมอลำเว็บ เรียบร้อยแล้ว
ตัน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 
เหมือนเขาสิได้ข้ามสะพานอยู่น้อยหนึ่ง บ่ปะ เออ ครับน้ำโอ้น้ำท่วม น้ำท่วมครับผม น้ำแง่เข้ามาหมดแล้ว ผมเขียวขจี ยัง
เพราะเป็นหยังดอกเขากับบันทึกคือกันนี่
สอนในเมี่ยงครับ
นี่กล้องหน้ารถเนี่ยบันทึกจะเริ่มมึง
โอ้ท่วม
ม่วนไปว่าหยัง
น้ำขี้ <laughs> แม่น้ำมูลครับโอ
นี่ครับลำน้ำมูล้และน้ำมูลครับผม
น้ำมูลน้ำมูลไหลหลัง สองฟากฝั่ง
น้ำมูล กันก็ได้เด้อผู้ใดเฝ้านี่ขี่รถไฟไปแล้ว
เออ
คือมีคือมีแต่ปลาหยุดคือไม่มีปลาตัก
เออปลาอยู่
ไปเฮาได้หลายบาทอยู่
อาจจะขี่รถไฟมัน
เออ เขาได้เมี่ยงอยู่ด้วยล่ะ
ว่าทางผีงามมาเมื่อกี้ถอยไปถ่ายรูปกัน
โอ้ เขาสิกวดล้านไปแล้ว
เป็นวิว
โอ้อากาศ เย็นชุ่มฉ่ำครับเริ่มหลุม หลุม อึดอึด
อย่างไงครับ
เฮ้ยยังไงได้ยังได้อยู่ครับ <laughs> ครับ
เอาเกิดขึ้นหน่อย
สีก็สวยไหม เอ
โอ้ง่วงครับลำเรือบอกว่าหันเนี่ย
อ
ขึ้นหลันตากแดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอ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 
ยอยอไว้ก่อนยอยอ
ย่อไปนัดย่อไป
เฮานี่ต้องยอแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เดี๋ยวหงไง
โอ้
เข้าไป
ฝูงใหญ่ขึ้นมานี่เรียบร้อยเลยเด้อนี่
เจ้าที่
นะ
เออ
โคตรได้ถึกใจเลยเห็นดี
เออ โฟดมาหาเอาเมียแถวนี้นะโฟด
มีอะไรครับ
ปื๊ด ว่าไม่หน่อยๆได้เยอะในหันไหม
นี่คุณน้ำเดินขบวน
น้องโฟดถูกใจสิ่งนี้คุณน่ะโอ้โหแนมมาหันเลย
กันสิว่ากินน้ำอยู่นี่
แมน
อาทิพานดาน
เออจัดใหญ่จัดเต็มชุดลายอะไร
สุดลายเอลี่
<laughs> เรียง ลายเอเล่ ครับโอ้ สุดยอดเจ้าทินครับเจ้าทิน ถึงโรงเรียนแล้วครับ เดี๋ยวขอได้บ่นาฟัง บ่ได้ อยู่ในเมียงโยเห็นมาก็ได้โอ้ปิดไปอีกพี่พุทธ
โอ
โรงเรียนบ้านหนองหัวแรด
้ หัวแรกตอนนี้เนาะ
นะหัวแรดหัวแรด
เอ้ ย
ยินดีต้อนรับครับ มาถึงแล้วครับโคราชครับ สภาพบ้านเพิ่งตัดหญ้าไปครับนี่ <laughs> เข้าบ้านกันครับผม ถึงบ้านแล้ว
แล้วแค่นี้เบิ่งหมดนี่ เอาจับเบิ่งแต่แกถือกล้องไว้เอาเบอร์โทรเบอร์อยู่
ครับกำลังยกเคียงขึ้นรถ กำลังหาหมองเวียดใบว่างว่างเบียดอยู่ เอาหมอนมาห้องมันจักหน่อยอยู่ปะ ไปฮอดอันโอ้ได้ออยไฟพอดีติ <laughs> ทางกลับนะครับผมเวลา จากโมงบุญ หกโมงครึ่ง อย่างมืดครับน้องบุญมาก นี่ครับมากินข้าวอยู่น้องบุญมากครับ นี่ทีมงานฮอ ผู้นี้ตื่นไหมบุนี่ บางช่อนเนี่ยก็กันบางกันชนกันชน มาลำเบียบครับ
เห็นว่าเว็บ
ถามเมนูครับ
เว็บมิวสิก
อันนี้ผู้นี้ได้โทรศัพท์ไหมเนี่ย โอ
เปิดไห้นเห็นว่าโอ้ยเซตนี่บ่เงียบตลอดเลย
ยบ่ปากบ่บอกเลยว่า เอ้ย แชทสีชมพูวันลาว ครับผมน่ากินข้าวครับอืมเห็น ไหนลองดู ครับ เออ เนี่ยเป็นไง นายมัม นายมัมตีเขาเอิน
อาจารย์
คุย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 
ตั้งฉายาให้แต่
คุยเว็บคุย สดสดเลย นั่นนะ เนี่ย ซาชิมิ งัวสดกว่า เนี่ยโอ้แจ๋ว ถึงโคราชแล้วครับ
โคราชบ้านเอง
โคราชบ้านเอง
บ้านบ้านข่อยบ้านเอง
นี่ Terminal Twenty One ครับโคราชครับ
ช่างบอกนี่ขี่มาดโคตร
เนี่ย สิ่งครับ <laughs> จะกลับบ้านแล้ว ถึงเมืองพลแล้วครับผม เจริญพรสาว ฟองเอียงบอเว็บ หักรถครับถึงเมืองพลแล้ว โอ้ของเขายังวะของยังครบวะเพิ่นคือเรียนลอยอยู่ เออ
หรือผูกแอวก็ยังได้ หรือสิเอามาใส่แขวนอู่นอนก็ได้อยู่ สิใช้ปูหรือห่มได้ สิทำให้ได้
สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นการ อ่า import เครื่อง เรียบร้อยครับ นี่ ทีมงาน เจริญพรซาวมาซอยงานครับวันนี้ มาฮอดเวลา ตีหนึ่ง เป๊ะ <laughs> ครับหัวหน้าเราขับรถเก่งอีหลีเหยียบเอาอยู่เว่นๆอยู่
ธรรมดาขอมาจัดให้
เออ
ไม่เคยขาด
รถแห้งปานบ่ได้ขนของนำมือละเว่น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 
จะจัดปัดบึบดีขนาด